แล้วประสบการณ์ที่โยมพ่อเคยนั่งสมาธิสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะวัดท่าซุงอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นยังไงมั่งอ่ะหลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์ที่โยมพ่อไปนั่งสมาธิที่
ตอนที่นะตอนนั้นหลวงพ่อไปนั่งกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ๋อไปเจอท่านเลยใช่ไหม
ก็ลิงดำ ก็นิมิต
ไปเจอตัวท่านเลยใช่ไหม
ไปนั่งกับท่านเองเลยแหละ
โอ้โห
แล้วก็ไป ท่านก็แจกผ้าแจกอะไรก็มือกับมือพระโยมพ่อตั้งหลายหน ไปหลายหนน่ะ
โอ้ ทำไมโยมพ่อได้ไปอ่ะทำไมโยมพ่อถึงได้ไปที่นั่นน่ะ
ตอนฤาษีดำ ไปคือว่าเขาเช่ารถไป
อืมโยมพ่อเป็น
คน
driver
เช่ารถไป แล้วพระโยมพ่อก็ไปนั่งกับเขาด้วยเนี่ย
อืมอืมอันนี้สงส์นะเนี่ย
แล้วก็ ครับ
เป็นโชเฟอร์ว่างั้นเถอะ
ครับเป็นโชเฟอร์
อ่า คือมีคนเข้ามาเช่ารถเพื่อไปนั่งสมาธิกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วเราก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปด้วย
เพื่อตำรวจ ครับ
ก็เลยไปเจอหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ได้ไปด้วย ครับ
กี่รอบประมาณสักกี่ครั้งได้
เขาโดยมากก็ เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันตั้งก่อนก็เช่าบ่อยๆ
ประมาณสักกี่ครั้งโยมพ่อ ที่
ประมาณ3-4 ครั้งนะ
สามสี่ครั้งใช่ไหมสามสี่
ครับ3-4 ครั้ง
โอ้โอเคแล้วโยมพ่อไปก็เจอหลวงพ่อฤาษีทุกรอบฤาษีดำทุกรอบท่านไปมาเองเลยเหรอ ท่านเดินทางมาจากวัดท่าซุงอ่ะ
ท่านมาเดินทางมาอยู่กรุงเทพอยู่ที่
อ๋อ
ซอยสีฟ้า
อืม
ซอยสีฟ้าท่านจะเข้าไปสนักมานั่งสำนักท่านไม่อยู่ไว้นั่นถึงวันไหนท่านจะมา สอนสมาธิอะไรก็เดินมาท่านเองเลย
อ๋อ แล้วเป็นไงมั่งโยมพ่อประสบการณ์ที่ นั่ง
การก็ดีนะคือว่าเขานั่งเป็นให้นั่งเป็นวงวงละ5 องค์ ล้อมวงก็นั่งเนี่ย แล้วก็จะพักสัก10 นาทีเนี่ย ก็จะมีคนถามว่า คนมาถาม ตอนนี้ถึงไหนแล้วเห็นอะไรบ้างอะไรถึงไหน งั้นตอนนี้เข้าถึงไหนแล้วแล้วก็เราก็ตอบก็ตามที่เห็น จนตอนนั่งครั้งแรกครั้งที่สองก็นั่งตรงนี้ไม่ได้แล้ว ตอนที่สองไปนั่งตรงนี้ไม่ได้แล้วต้องเลื่อนไปนั่งอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาแบ่งกรุ๊ปกรุ๊ปแรกก็คือแบบ
พระโยมพ่อ
basic เลย
เพราะคนที่
คือธรรมดาที่ยังไม่รู้ธรรมะเลย
ไม่เห็นอะไรเลยก็ ครับคนที่ยังไม่เห็นอะไรก็ต้องนั่งที่เก่า
อ๋อ
คนที่เห็นอะไรแล้วเราขึ้นไปชั้นหนึ่ง
<laughs> แยกห้องแยกห้อง
ไปนั่งอีกชั้นหนึ่ง ครับ
แล้วครั้งแรกโยมพ่อเห็นอะไรอะเวลานั่งสมาธิอะ
ตอนนั้นก็เห็นเป็นรูปคล้ายๆในหลวงอะไรเงี้ยว่าไปอยู่ในวังในเวิงในหลวงพาไปหา พระที่ ในวังเดินเป็นกลุ่มเป็นพระราชวังเป็นอะไรเงี้ย ก็บอก เขาว่าเรานี้เราเห็น ในหลวง พาเรามาที่วังที่ไหนที่ไหนก็บอกเขาไปตามที่เห็นน่ะ เขาว่าจบนั่นเขาก็ถามคนโน้นบ้าง แล้วมาโยมพ่อ เขาหน้ามาต้องไปอยู่ตึกเนี่ยอีกข้างบนนะชั้นเดียวนะ ทำตึกมันมีหลายชั้นนะ
จ้ะ
ต้องไปอยู่ชั้นบนนู่นนะ เพราะคนที่ยังไม่เห็นอะไรก็ต้องอยู่ล่างนี่ก่อนไปก่อนนี่
อืม
ไปตามที่เห็นเนี่ยอะไรเงี้ย
แล้วโยมพ่อนั่งไงอ่ะ เวลานั่งสมาธิอ่ะ นั่งแบบนี้ไหมนั่งแบบ นั่งขาขวาทับขาซ้ายเลยไหม
ไม่เจ้า ขัดสมาธิเนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้
แล้วไงอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ให้ดังเป็นวงว่างั้นแหละ
อืม
แล้วก็พัก ครึ่งชั่วโมง20 นาทีอะไรเขาก็จะมาถาม
อ๋อ
โยม ไปถึงไหนแล้วเห็นอะไรบ้างนั่งเห็นอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมไปเรื่อยเห็นอะไรก็ คนยังไม่เห็นก็เลยไปคนที่เห็นอะไรก็ซักต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ย
อ่า แล้วนั่งไม่ได้แบบทำนั่งแบบว่าไม่ต้องไอ้ยุบหนอพองหนอหรือว่าทำ
แล้วพอจบก็ ไม่ต้องพุทโธ
อ๋อ
พุทโธพุทโธ
แต่เรากำหนดลมหายใจไหมอานาปานสติใช่ไหม
ใจครับ
อ๋อพุท
พุทเข้า
เข้า
โธออก พุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออกนะ หายใจ
แล้วยังไงต่อแล้วสุดท้ายยังไงโยมพ่อนั่งนานไหมครั้งแรก
แล้วก็ ตรงนั้นก็ชั่วโมงกว่านะ
โอ้
ครับ ไปถึงก็ไปนั่งอย่างเดียวว่างั้นแหละ ไปถึงก็นั่งแล้วก็นั่ง
แล้วเขามีใครสอนไหมหรือเขาบอกให้นั่งอย่างเดียวเขามีคนสอนก่อนไหมก่อนที่จะ
มีคนสอนมีคนสอนเข้าไปเจอเขาก็สอนให้นั่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอนั่งแล้วก็นั่งว่า ใครมากับใครอะไรนั่งก็จะนั่งเป็นกลุ่มที่คนมาไม่รู้จักไม่รู้จักก็ได้นั่งเป็น
อืม
ห้าคนห้าหรือมากจะห้าคนเนี่ย เรามองว่าหน้ากัน
อืม เป็นล้อมล้อมเป็นวงวงแบบนี้นะวงกลมๆกลมๆ
แล้วมีเรื่อง เรามันลงแบบฉันอาหารนะ
อ๋อ
แบบฉันอาหาร
อ่าเหมือนพระนั่งฉันกัน <laughs> ห้า
ครับ
อ๋อ
นั่งฉัน
เออเหมือนพระนั่งฉันนึกภาพออกเลย <laughs> เออจังหัน
แล้วตอนเสร็จ
จ้ะ
ท่านก็เรียกเอาของขวัญอะไรเงี้ย
อันนี้คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย
มาลิงซ้ำมา
อ๋อ
ท่านก็ไปเอาของขวัญแบบว่า ของขวัญแล้วก็มีลูกท่านแล้วก็ มีลูกท่านรุ่นไหนรุ่นไหนลูกจะบางทีก็แขวนให้เป็นแบบว่าบางทีเป็นแหนบแขวนคอมีเป็นลูกท่านก็มีอะไรเงี้ย ให้แล้วก็ท่านไม่พูดอะไรมากท่านบอกว่า ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยท่านพูดอยู่คำเดียวอ่ะ
อืม
ขอให้รวย
<laughs> เออเหมือนหลวงพ่อ
รวยพ่อ
เออ เหมือนหลวงพ่อธรรมชโยเลยนะ
แล้วก็นั่ง ขอให้รวยขอให้รวย
เออก็จริงๆอ่ะสำคัญนะถ้าเรารวยเราก็มีปัจจัยไปทำบุญไปสร้างความดีอย่างอื่นได้
ครับ
พระโพธิสัตว์อ่ะเวลาท่านตรวจดูท่านดูว่าเออบารมีอะไรที่จะต้องทำอันดับแรกอ่ะท่านก็ไปเห็นแล้วโอ้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์เนี่ย
ครับ
เออก็จะเน้นเรื่องทานบารมีก่อนเพราะว่าถ้าเรามีทานบารมีแล้วอ่ะบารมีอย่างอื่นอ่ะมันจะปฏิบัติได้สะดวก ก็เริ่มต้นจากทานเนี่ยเออหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เหมือนกันเนี่ยท่านก็บอกให้รวยรวยท่านเขารู้ไง
ครับ ครับ
วันแรก
แล้วไปที่สองก็ไปนั่งแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเห็น ยังจะซ้ำๆอยู่เนี่ย
ไปแล้วเห็น ไอ้สวรรค์เห็นนรกอะไรมั่งไหม
เห็นสวรรค์มันไม่ขึ้นอยู่บนสวรรค์น่ะ
เป็นยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากจะรู้ ที่โยมพ่อเห็นอ่ะ
เห็นสวรรค์ก็แบบว่า เห็นสวรรค์ก็เห็นเป็นรูป ในวังในเวิงอะไรอีกอ่ะ นี่ก็อยู่ในวัง เดินชมวังเดินชมอะไรเหมือนเราไปประเทศไหนที่เดินชมลูกชมอะไรเงี้ย แล้วก็โลกก็ว่ามืดมองอะไรเงี้ย
อืม สว่างไหมแล้วเจอเทวดาเจอนางฟ้าอะไรมั่งไหม ตอนนั้น
ไม่เจอนะ
เจอโล่งๆอย่างเดียวเหรอ่ะ
ไม่เจอ ครับเจอลงๆอย่างเดียว
เป็นคล้ายๆพระราชวังเป็นอะไรเงี้ยนะ สีทองหรือว่าสีใสๆหรือว่าสีขาว
ครับแต่ละ ทอง
สีทอง
สีทองครับ
โอ้
ครับ
อืมแล้วท้องฟ้าเป็นสีอะไรอ่ะ
ของฟ้าก็เป็นสีขาวธรรมดา
อ๋อ แล้วสวยไหมโยมพ่อว่าสวยไหม นี่
สวยครับ
คือเห็นในสมาธิเหรอเห็นในท้องเนี่ยเหรอ
ครับ
อืม
เหมือนหลับตาหลับตาเราเหมือนหลับตาเราในเห็นภาพอย่างนั้นนะ
อืมหลับตาเราเห็นเป็นภาพเห็นเหมือนจริงเลยไหมเสมือนจริงเลย
ครับเป็น ครับเป็นจริงเลย
อ๋อ เห็นอยู่นานไหมเห็น
นานมันเห็นอยู่นาน
แล้วเราได้เดินไปเที่ยวไหมหมายถึงเห็นอยู่แล้วเราทำยังไงต่อ
มันไม่เคยเห็น ได้ เดิน แต่เดินไปเที่ยวแบบเดินไปเที่ยวแบบว่าเราเที่ยวในตึกอะไรเงี้ยเดินตึกชั้นนั้นนั่งมาตึกชั้นนี้เดินไป ชมวิวตึกเรื่อยเรื่อยเรื่อยสวยอย่างนั้นขึ้นอย่างนั้นก็ลงอย่างนั้นอะไรเงี้ยไปเรื่อยเรื่อยเงี้ย
แต่ไม่เจอใครเหรอโยมพ่อ ไม่
เจอทหารบ้างอะไรเงี้ยให้มองเห็นเป็น เจ้ามีทหารน่ารักขาอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่แล้วยังไงอีกอ่ะมีไปมากกว่านั้นไหมหมายถึงเห็นอะไรเยอะกว่านี้ไหม
ไม่ก็มันแต่นั้นทีหลังก็ ไปก็เวลามันน้อยมั่งอะไรมั่งไม่ได้นั่งนาน
แต่แล้วเราเห็นนรกบ้างไหมนรก
นรกจะไม่เห็นยังไม่เห็นเลยนรก
อ๋อไปขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวเลยนะ
ให้ขึ้นไปบนอย่างเดียว
เออดี สงสัยใจมันใสไงโยมพ่อนึกอะไรตอนนั้นพุทโธอย่างเดียวอ่ะ มันถึงใจมันนิ่งอ่ะ
พุทโธอย่างเดียว
เออ
ครับพุทโธอย่างเดียวเลย
พุทโธอย่างเดียวแล้วใจมันปุ๊บไปเลยอ่ะ
ครับครับใจมันลงไปเลย
มันมีกำลังหรือไงใจมันเป็นยังไงตอนนั้นมันถึงเห็นเป็นภาพ
เป็นภาพให้เราหลับอ่ะ
อ๋อ
ถ้าหลับเนี่ยก็นึกเห็น อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
แล้วคนอื่นโยมพ่อได้ถามไหมว่าเห็นเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน อีกคนมาถามว่าอะไร เขาจะไปเห็นอะไรอ่ะ เขาโยมตอนพ่อโยใส่แว่นตาแล้วแว่นตามันหักก็เหน็บไว้ก็ มองละตาเห็นก็ยมพ่อนะ ยมพ่อใส่แว่นทำให้เขาขำอยู่ในใจ นึกอยู่ในใจแต่ไม่หัวเราะไม่หัวเราะอยู่ในใจตลอดเวลาเลย
อ๋อ
ก็นั่งตรงข้ามกันนะ ลืมตามา ก็เห็นอย่างเงี้ยหลับตาก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย ยัง
อ๋อ
อะไรวะ
เขานั่งนั่งเหมือนวงฉันล้อมวงห้าคนนะ
ยังบอกเขาบอก ครับครับ
ก็เลยแบบไม่ได้สมาธิเลยมัวแต่ขำโยมพ่ออีก
ครับ เขาบอกไม่ได้มาที่เลยมาขำเจ้าพ่อสัก
เออนั่นแหละมัวแต่ขำอยู่เลยไม่ได้สมาธิเลยโยมพ่อไม่สนใจแว่นเราจะหักหรือไม่หักกูว่านั่ง พุท
ครับ
โธพุทโธไปเรื่อยๆโอ้โหนี่เห็นไหมไปเที่ยวสวรรค์มาแล้วเนี่ย
คนที่เห็นก็เขาก็มีนะเขาก็แต่ เด็กซักถามว่าเห็นอะไรเงี้ยเขาก็เห็น นี่เขาก็จะขึ้นไปชั้นสองก็ยมพ่อ ดีๆไม่เห็นก็มีสองคนสามคนก็อยู่ต่างหากกันว่างั้นนะทีนี้ก็ต่างคนต่างไปนั่งอย่างบนละ
แล้วตอนไปอยู่ชั้นสองแล้วเห็นอะไรอีกไหม
ก็ไม่เห็นเห็นเรื่อยๆเนี่ยไม่เห็นอะไรอยู่ชั้นล่างไม่ได้
เห็นซ้ำๆเนี่ยเหรอเห็นซ้ำๆป่ะ
ครับเห็นซ้ำๆอ่ะ
อืมแล้วมันมีความสุขไหมตอนเห็นนะเห็นแล้วมันเกิด
มีความสุขมากเลยเพิ่มเลย
อืม อืม
ความสุขมากเลย
อืม
นึกว่าเราอยู่ในนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
นี่ก็เราอยู่อะไรจริงๆเนี่ยเดินตาม รอย พระเจ้าอยู่หัวอะไรเงี้ย
อืม
เดิน เออนะ
เออแปลกดีนะ แล้วโยมพ่อแบบลืมตามามันเมื่อยหรือไงถึงต้องออกมาจากตรงนั้นก่อนเวลาออกจากสมาธิอ่ะ
อย่างนี้
หรือเขาบอกว่าหมดเวลาเขาประกาศได้ปะ
เขาตีระฆัง
อ๋อ
ให้ฉันอาหารอะไรเงี้ย
อ๋อเขาคือเขาตีระฆังให้รู้ว่าหมดเวลาแล้วให้มารับประทานอาหาร
เวลา
หารเพลได้แล้วเวลาเพล
ครับ
หลวงพ่อก็เลยออกต้องออกจากสมาธิใช่ไหม
ครับ ครับสมาธิ
อ๋อนี่มัน
ไป
อันนี้ที่ไหนอะที่สถานที่ที่อยู่ที่ไหนนะ
ที่สถานที่ซอยสีฟ้าที่กรุงเทพ ไปตรงสะพานควายอะไรเข้าขับรถไปกัน
อ๋อสะพาน
ขับรถไป
ซอยสีฟ้าสะพานควาย
ครับ ซอยสีฟ้าซอย23
โอ
เราจะต้องจำเพราะเราคนขับรถอ่ะ
้ อ๋อ
ซอยนั้น
เราเป็นโชเฟอร์เราต้องจำไม่ได้ตอนนั้นพศอะไรไม่รู้โยมพ่อ โยมพ่ออายุเท่าไหร่ตอนนั้น
พอก็อายุ40 กว่าหรือ50แล้วมั้ง40 กว่า
โอ้ก็
พออะไรจำตอนนั้นยังวิ่งรถโดยสารอยู่อ่ะ
โห อ่า ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปก็30
เขาก็วิ่งรถ
กว่าปีแล้วนะ
ครับ30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้วเออนานละ อือหือ
ครับ
เนี่ย แล้วอยู่กี่ครั้งอะ ไปกี่ครั้งสามสี่ครั้งอ่ะ ไปทั้งหมดกี่ครั้งที่ไปนั่งสมาธิกับหลวงปู่หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ
ไปนู่นที่นั่น ไปสามครั้งเองที่นั่น แล้วก็โดยมากก็จะไปที่วัดท่านพี่ไปด้วยไปที่วัดท่านน่ะ เคยไปกับโยมพ่อไหม
เคยนะ
เนี่ย
ว่าเคยอยู่นะเคยพาโยมพ่อไปนะ
ได้ไปก็เองก็เห็นลูกท่านอะไรท่านดีนั่นนะ
เออ
ว่ามี ลูกท่านที่วัดท่านไม่ไปกันน่ะ
ว่าเคยจำว่าเคยพาโยมพ่อไปนะ เออ
สองหนสามหนน่ะไป แล้วไปนั่งสามล้อสามล้อเปล่าไปเคยนั่งสามล้อไหม
ไม่
สามล้อตุ๊กตุ๊กไป
ไปเจอตัวท่านเลยนะโยมพ่อตอนนั้น
ดูในโลก ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
อ๋อ
มันเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว แต่ก็เจอโยมพ่อเจอตรงที่ซอยสีฟ้า
ครับ แล้วก็จอลีฟ้าเจอท่านเองเลย
อ่า ท่านได้กราบท่านไหมได้กราบท่านได้ ถวายปัจจัยอะไรไหม
ได้กราบท่านนั่ง หัวเข่าอยู่หัวเข่าติดกับกราบก็เท้าท่านเลยนะ
โอ้ได้กราบ
ยัง
ได้กราบแทบเท้า
ได้กราบ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยเหรอ
เลย ติดเลยติดตัวเลย
โอ้ปลื้มนะเออ
เข้าไปที่ละคนน่ะ
อืม โอ้ทำไมต้องเข้าไปทีละคนน่ะ
เข้าไปที่ละคน เขาท่านแจกของอ่ะ
อ๋อเราไปขอของศักดิ์สิทธิ์ท่านนะนะ
มัน เรียกเรียงคิวว่าไปทีละคนทีละคนเนี่ย
โอ้ใกล้ชิดเลยอ่ะโอ้มีบุญนะเนี่ย
มัน ครับ ครับ
จ้าจ้า
และตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านจะดังถึงขนาดนั้นนะ
อืม
ตอนนั้นไม่รู้ว่าท่านดังถึงขนาดนั้นมารู้ที่หลังเอ๊ะท่านดังน่าดู
อืม
เลยสิงดำเลยสิงดำแล้วก็ เราเห็น
ตอนนี้โยมพ่อเก
ในหนังสือ็
บพระของขวัญไว้บ้างไหม
นะ
เก็บพระของขวัญที่ได้จากท่านมาบ้างหรือเปล่า
ได้ครับ
เป็นพระเชี่ยนหมากหรือเปล่า
ไม่อยาก นี่เป็นพระนั้นนั่นเป็นพระเป็นแหนบอ่ะ
อ๋อ
เป็นแหนบลูกท่าน
อืมโหนานแล้วนะท่านได้รับกับมือมานี่ต้องเก็บไว้ดีๆแล้วเนี่ย
ครับมือมา
อืม ได้กราบท่านด้วยเนี่ยโห
ครับต่อต้นด้วย
กราบพระผู้ทรงศีลนะ โอ้อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วย
ก็ตอนนั้นก็ไม่นึกว่าท่านจะดังขนาดนั้นนะมารู้อย่างนี้ท่านดังนะเดี๋ยวนะ
อ่า อ่า
วัดท่านวัดท่าสูงใหญ่โต
<laughs> โอ้ดังดัง จ้ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ในประเทศไทยถือว่าใหญ่ ใหญ่สุดแล้วโยมพ่อ มีศาลา5 ไร่10 ไร่100 ไร่อะตอนนั้นน่ะหลวงพี่ยังนึกภาพไม่ออกเลย
ครับ
ศาลา100 ไร่โอ้มีจริงเหรอโอ้ไปดูแล้ว นี่แหละบุญท่านนะอานุภาพแห่งบุญท่านเนี่ย อานุภาพแห่งสมาธิอะโยมพ่อ
ครับ
ในโยมพ่อให้ปลื้มเนี่ยโยมพ่อได้มีโอกาสเนี่ยนั่งกับพระ เกจิอาจารย์ ที่ทรง ภูมิรู้ภูมิธรรมเนี่ยทรงอภิญญาเนี่ยอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้กราบใช่ไหมกราบแทบเท้าเลยเหรอ
ครับ
โดนเท้าไหม
ครับ โดนครับโดนเท้าเลยครับ ก็บอกเป็น อาจารย์เลยเลยนะ
อ๋อเป็น
อาจารย์
ฝากตัวเป็นศิษย์เลยนะเนี่ย
ครับ
เออเป็นศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาก่อนนะเนี่ยแล้วก็นั่งสมาธิในระดับที่เขาเรียกว่าโยมพ่อผ่านขั้นหนึ่งไปแล้วใช่ไหม <laughs> ผ่านห้องแรกไปแล้ว ไปอยู่ห้องชั้นสองไปแล้ว
ครับ
เห็นแล้วนั่งเห็นภายในเออ
สองแล้ว ครับ
เริ่มสมาธิโดยใช้อานาปานสติใช่ไหม ที่
ครับ
พุทโธ พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
ครับ
อืม
ครับ
จ้ะเราก็ได้เลื่อนจาก คือถ้าไม่เห็นอะไรเขาให้อยู่ตรงนั้นอันนี้เราเห็นภาพที่เกิดข้างในเป็นลักษณะของสวรรค์เป็น
ครับ อยู่ตรงนั้น
ที่โยมพ่อบอกเป็นปราสาทสีทองอะไรนะ
ครับ
อืม เลยได้เลื่อนขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
ครับ
ดีแล้วเนี่ยเออเนี่ยแหละประสบการณ์การนั่งสมาธิเนี่ยก็หลากหลาย จ้ะโยมพ่อก็เก็บไอ้พวกเนี้ยไว้เป็นแบบนึกระลึกถึงบุญอ่ะ จ้ะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าอันเนี้ยที่หลวงพี่พูดมาโยมพ่อเอาบุญมาฝากทุกๆคนหน่อย บอกว่าขอให้ทุกท่านได้บุญนี้ด้วยนะครับ
ขอให้ท่านได้บุญนี้ด้วยครับ
ขอให้ทุกๆคน ได้บุญนี้ด้วยครับ
ขอให้ทุกๆคนได้บุญนี้ด้วยครับ
สาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วยเนี่ยได้ มีประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริงนะไปเจอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเจ้าอาวาสวัดท่าซุงมาแล้ว ฝากตัวเป็นศิษย์เลยได้มีโอกาสกราบเท้าท่าน
ครับ
ท่านให้พระของฝันกับมือเลยเป็นแหนบ แล้วก็ฝึกสมาธิผ่านขั้นหนึ่งไปแล้วนี่
แล้วก็ยังมีเหรียญท่านหรือไม่ใช่เหรียญท่านแบบว่าเหรียญท่านเรียกว่าเหรียญพรมน้ำมนต์เหรียญทำน้ำมนต์อะไรเงี้ย
อืม
ที่เหรียญกลมๆเป็นรูปไข่ก็มี
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุ
สาธุ
ปลื้มไหม
ปลื้มครับเรื่องนั้นนะโยมพ่อ ไปวัดที่ไหนรู้สึกว่า จะสมาธิดี
เนี่ยเราเคยฝึกมาก่อนไง
ครับ
เนี่ยมีบุญเก่ามาก่อนโยมพ่อก็เนี่ยมี ปกติมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะการที่จะเห็นภาพภายในอ่ะใจมันต้องหยุดนิ่งระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย ถึงใจใสใจสว่างไปเห็นวิมานสีทองได้อย่างนั้นน่ะ
ครับ
จะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยแล้วก็ ฝึกต่อไปโยมพ่อฝึกต่อไป จ้ะ
ครับ
เนี่ยก็หลวงพี่ถึงบอกว่า สมาธิมันก็มี3อย่างที่บอกไปหนึ่ง บอกว่า ผ่อนคลายร่างกายก่อนใช่ไหมจะยืดเส้นจะโยคะ หรือว่าจะนวดตัวเองก็ได้ <laughs> ให้ร่างกายมันผ่อนคลายก่อนอันที่สองคือนึกนิมิตเขาเรียกว่า visualization คือนึกนิมิตจะเป็นองค์พระดวงแก้วหรือว่าเนี่ยที่โยมพ่อบอกโยมพ่อจะนึกถึง หลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยจะเอามา
ครับ
ห้อยทำห้อยคอไว้ก็ได้ <laughs> โยมพ่อจะทำอะไรอ่ะจะทำอะไร
ครับ ฮะ
โยมพ่อจะทำอะไรที่โยมพ่อจะทำเป็นสายสร้อย
ทำเมื่อไหร่ก็แล้วแบบว่า พรุ่งนี้หรือนี้อะไรเนี่ยว่างก็ได้
จ้ะ
เพราะรูปมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมีอยู่แล้วก็
แล้ว พ่อเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
โยมพ่อจะมาใส่ไว้เวลาไปไหนมาไหนโยมพ่อก็เอามา ดูได้นะ
ครับ
หรือว่าจะไปเอาพระของฝันที่หลวงพี่ให้โยมพ่อไปอ่ะ
ครับ
อย่างนั้นก็ได้
ครับ
พระของขวัญที่เป็นรูปหลวงปู่วัดปากน้ำหรือไม่ก็จริงๆพระผงก็ดูได้นะพระผงปากน้ำที่หลวงพี่ให้โยมพ่อไปรุ่นสี่อ่ะ
ครับ
ยังเก็บอยู่ป่ะ
เก็บอยู่ครับ
นั่นแหละโยมพ่อก็นึกเป็นรูปพระพุทธเจ้าอะไรก็ได้แล้วแต่เน้นเป็นกุศโลบายแต่ว่าช่วงนี้ จะให้ดีก็ให้นึกถึงหลวงปู่อ่ะ
ครับ
บ่อยๆตลอดต่อเนื่องเลยให้ท่านคลุมบุญให้ เวลานั่งสมาธิ เนี่ยแล้วก็สุดท้ายคือ บริกรรมภาวนา สัมมา
ครับ
อรหัง สัมมา
มาหลังเอา
อรหัง
ภาวนาเกินนะครับ
อืมนานไหมเวลา
มาหลัง
ภาวนานานไหม
ก็ครึ่งชั่วโมงกว่านะ
โอ้คือถ้าหากว่าภาวนาไปเรื่อยๆแล้วอ่ะใจมันหยุดมันนิ่งอ่ะโยมพ่อก็ไม่ต้องภาวนา ต่อให้เอาใจอ่ะไว้ที่กลางกายกลางท้องวางใจสบายๆ ได้นะไม่ต้องแบบคือเราจะรู้ตัวเองว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะเรา เหมือนภาวนามันภาวนาสัมมาหลังเนี่ยท่านเหมือนกับส่งเราไปถึงฝั่งแล้วอ่ะ สมมุติเราแล่นเรือไปกำลังสบายสบายอยู่บนเรือภาวนาสัมมาอรหังเหมือนกับเป็นหางเสือพอไปถึงฝั่งปุ๊บ โยมพ่อก็ไม่ต้องละไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังละคราวนี้เราถึงฝั่งเราก็ค่อยวางใจเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย มี3อย่างเองอย่างเงี้ยการทำสมาธิ จากของ ตามหลักเนี่ยใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ วางใจไว้ในจุดที่สบายสำคัญสุด นะ
ครับ
เนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อด้วย จ้าจ้า
สาธุ